สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนกันค่ะ จากต้นคลิปนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเนื้อชิฟฟ่อนของใจเนี่ยมันนุ่มมากๆเลยนะคะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปชมส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะคะ ช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันสองส่วนค่ะส่วนแรกนะคะก็จะเป็นน้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร น้ำตาล ห้าสิบห้ากรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันวันนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะ น้ำมันจะใช้เป็น เก้าสิบห้ากรัมค่ะ แป้งเค้ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งส่วนสองช้อนชา ไข่แดง ห้าฟอง วันนี้ไข่จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะคะ ส่วนที่สองค่ะ ก็จะมีเป็นไข่ขาว ห้า ฟอง และน้ำมะนาวหนึ่งซี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทำในส่วนที่หนึ่งกันเลยนะ อ่ะเมื่อกี้นี้นะคะจะลืมบอกไปว่ามีเป็นเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ เนื้อมะพร้าวก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ว่าใครอยากจะใส่เท่าไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ในส่วนแรก น้ำตาลทรายในส่วนแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้ากรัมนะ เกลือค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะตีส่วนผสมในส่วนนี้นะคะ ให้เขาละลายก่อนนะ ตีให้เกลือกับน้ำตาลนะคะ ละลายเข้ากับน้ำมะพร้าวเนาะ พอน้ำตาลกับเกลือนะคะ ละลายดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เป็นน้ำมันลงไปค่ะ อ่ะคนสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการร่อนแป้งเค้กใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนให้พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่แดงลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าคนนานนะคะ ถ้าเราคนนานเนี่ย มันจะแป้งมันจะมีความเหนียวอะค่ะ เวลาเราเอาไปอบเนี่ย มันจะมันจะไม่อร่อยอะมันจะแบบเหนียวเกินไปอะค่ะ มันจะไม่นุ่มนั่นแหละ เออ เราก็ตีให้แค่ส่วนผสมเข้ากันก็คือพอเลย ตอนนี้นะคะ เนี่ยเราก็ตีจนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็พักในส่วนนี้ไว้เลยค่ะ ทุกคนคือเมื่อกี้นี้นะคะ เราลืมใส่ผงฟูนะ คือน้องแอบอยู่อ่ะ ริมๆมาจอยก็เลยแบบไม่ได้ทันมองไง ใส่ผงฟูด้วยนะทุกคน ผงฟูนะคะ ให้ร่อนพร้อมไปกับแป้งเค้กได้เลยนะ มา ใส่ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ชึบ เอาพักไว้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตีในตัวของไข่ขาวกันนะ แล้วก็เอาไข่ขาวเทใส่ลงไปเลย บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ อ่า ประมาณนี้เนาะ หรือว่าใครนะคะจะใช้เป็นครีมออฟพาท่าแทนน้ำมะนาวก็ได้นะ อันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปตีกันค่ะ พอเราตีไข่ขาวก็ได้สักนิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะจอยจะทยอยใส่สักสามรอบนะ แล้วก็ตีกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ไข่ขาวของเราก็ยังไม่ตั้งยอดเลยนะคะนี่ เราก็จะตีไปจนตั้งยอดเลยค่ะ ตั้งยอดกลางๆนะคะ ไม่ต้องให้ถึงกับว่าตั้งแบบยอดแบบตรงอะไรขนาดนั้นอะตอนนี้นะคะจอยก็ได้ตีไข่ขาวเนี่ยจนเขาได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่า นี่เลย เราจะให้เขาตั้งยอดประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งยอดแบบกลางๆเนาะชึบ อ่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนนี้ค่ะ ไปผสมกับส่วนที่หนึ่งที่เราทำไว้ค่ะ เรานะคะก็จะทยอยตักไข่ขาวค่ะ มาใส่เลยแล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะต้องเบามือเลยนะ พอเราคนจนพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ ตักไข่ขาวมาเพิ่มเลย เราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปจนเสร็จเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้เนื้อเค้กที่เนียน แบบนี้เลย นี่ตอนนี้จะได้คนให้เขาแบบว่าเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจอยก็ อย่างเช่นเคยค่ะเหมือนทุกๆคลิปเลย จอยจะใช้เป็นถ้วยเหมือนเดิมนะคะ ถ้วยกระดาษเนี่ยถ้วยปาเนตโทนนั่นแหละค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ หรือว่าใครเนี่ยจะใส่ถ้วยฟอยล์ก็ได้ ใส่ถาดอบก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีเตาอบหรือว่าแม่พิมพ์อะไรก็ได้อะเนาะวันนี้จอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้สักกี่ถ้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เอ่อ เอาเข้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนจอยเนี่ยจอยว่าเอาใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ มันสะดวกดีเนาะ เดี๋ยวจอยก็จะเทเนื้อเค้กนะคะ ใส่ใน เอ่อที่ตวงของเหลวเนาะแล้วก็เอาไปหยอดลงพิมพ์มันจะได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการหยอดขนมลงพิมพ์เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจอยก็ได้ทั้งหมด สิบหก ถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาเนื้อมะพร้าวนะคะ วางบนหน้าขนมเลย วางลงไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนเทเค้กลงพิมพ์อ่ะจอยจะบอกว่าหอมน้ำมะพร้าวมากๆเลยทุกคน ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทำการใส่มะพร้าวอ่อนเนี่ยลงไปบนเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาไปเข้าอบที่หม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยค่ะ อย่างเช่นเคยค่ะจอยก็ใส่ได้แค่สี่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้อทอดกันเลย วันนี้นะคะจอยเนี่ยจะใช้ไฟที่หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ไม่กล้าใช้มากกว่านี้นะคะทุกคน กลัวว่ามันจะแบบไม่สวยอ่ะ สิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวครบ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ เดี๋ยวมาดูขนมกันเลยค่ะ หอมมากเลยอ่ะทุกคน แต่คือทีเนี้ยหน้ามันแตกเนาะ หน้าขนมนะคะ มันจะมีความกรอบนะ เพราะว่าเราใช้หม้อทอดในการอบนะ มันก็เลยหน้ากรอบ น่าทานมากเลยอะแต่ว่าหน้าทีเนี้ยหน้าเขาอะไม่ค่อยสวย เพราะว่าหน้ามันแตก เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะจอยอาจจะลองจะลองลดไฟ เออลองลดไฟแล้วก็ลดเวลาดูนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทำการอบขนมเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็คือไม่ว่าจอยเนี่ยจะอบที่อุณหภูมิต่ำต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่าใช้เวลาน้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ย ก็คือยังไงเค้กก็หน้าแตกนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนาะ หรือว่าถ้าใครมีเตาอบนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปอบในเตาอบลองดูเลยก็ได้นะคะ เผื่อหน้าของเขาเนี่ยจะได้สวยกว่าเอาไปอบในหม้อทอดนะคะ จากที่ใจดูนะคะ ก็มันจะมีบางอันเนี่ยที่สวย เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือสวยนะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ฟูล้นออกมา หน้าก็คือแตกนิดหน่อย แต่ก็ยังสวยอยู่นะแต่ว่า เนี่ยอันนี้ก็สวย ก็คือยังมีหลายอันเลยอะที่สวยนะคะ แต่บางอันก็คือจะเป็นแบบนี้ที่ไม่สวยอะมันจะล้นล้นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าก็จะแตกยับเยินแบบนี้เลย ถ้าทำทานเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความสวยงามนะคะ ทุกคน เพราะว่าส่วนมากถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำขายเนี่ยก็ส่วนมากเขาก็จะใช้เตาอบอบกันเนาะ หรือถ้าใครนะคะมีเตาอบแล้วก็อยากลองเอาสูตรนี้ไปทำเนี่ยก็ลองเอาไปทำกันได้เลยนะคะ ถ้าใครลองเอาไปอบกับเตาอบแล้วเนี่ยก็มาบอกจอยด้วยนะคะ ว่าหน้าเนี่ยแตกหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูขนมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเอาอันที่ไม่สวยเนี่ยเหรอเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะจะจะบอกว่าสูตรนี้นะ หอมมากๆเลยอะ่ะ หอมตั้งแต่ตอนที่อยู่ในเตาอบอะเอ้ยไม่ใช่ในเตาอบในหม้อทอดอะค่ะ หอมน้ำมะพร้าวมากแล้วคือเนื้อเค้กที่ได้อะเขาค่อนข้างที่จะนุ่มมากเลยนะ อ่ะนี่นะคะ คือนุ่มมากๆเลยทุกคนดูสิ เนี่ยต่อให้จอยกดแรงแค่ไหนอะเนี่ยมันก็นุ่มอะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในดีกว่า อันนี้คือเนื้อด้านในนะคะ นี่เลย นุ่มมากจริงๆ นุ่มแบบนุ่มนุ่ม <laughs> อร่อยด้วยสูตรนี้ไม่หวานมากหวานกำลังดีเลยนะคะ อ่ะด้านหน้าขนม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ